เอวสูงไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้เอวสูงไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้กางเกงในเต็มตัวเอวสูงไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้ขออนุญาตนะคะที่รักสวมทับยีนไปเลยกางเกงในตัวนี้ไซส์ใหญ่อมยีนไปเลยทั้ง
ตัว
อมยีนไปเลยทั้ง
ตัว
อมยีนไปเลยทั้งตัวฮะเอวที่เหมาะใส่ขอคนเอว36ค่ะถึง56ไม่ใช่ค่ะเอวที่เหมาะใส่ขอตัวเอวที่เหมาะใส่ขอคนเอวนะคะ36ถึง56เอวที่เหมาะใส่ขอคนเอว36ถึง56สะโพก free size 66หนีบมาจ้าแล้วก็วงขา free size นะคะอยู่ที่40นิ้วป้ายไม่ต้องจ้ะวงขา free size นะคะ40นิ้วที่ละค่ะเอวนะคะ36ถึง56สะโพก free size 66วงขา free size 40นิ้วนะคะเราจัดโปรซื้อ1
แถมหนึ่ง
หมายถึงว่าป้ายมันหนูไม่ต้องหนีบมาในสีเนื้อสีแถมหนึ่งคือสีดำนะคะขออนุญาตจัดโปรนะคะขออภัยนะคะน้องพลอยนะคะเขาจะงงๆอยู่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อดำแถมเนื้อซื้อเนื้อแถมดำจัดโปร2ตัว ไม่ม้วนไม่พับไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ เอว36ถึง56สะโพก free size 66วงขา free size 40 นิ้วค่ะวงขา free size 40 นิ้วตัวนี้เป็นเกงในเอวสูงนะคะไม่ใช่เก็บพุงย้ำอีกครั้งนะคะเอว36ถึง56สะโพก free size 66วงขานะคะ free size ที่40 นิ้ววงขานะคะที่รัก free size ที่40 นิ้วใหญ่กว่าหัวแม่ค้าไม่รัดไม่รั้งไม่รั้งสะโพกนะคะซื้อ1แถม1นะคะซื้อดำนะคะแถมเนื้อซื้อเนื้อแถมดำได้ไปเลย2ตัวไก่995ค่ะเสื้อในที่เจ๊ฟังใส่ได้ค่ะเดี๋ยวต่อให้นะพี่นะขออนุญาตลวงเกงในก่อนเลย2รุ่นกางเกงในนะคะใส่ทุกวันใส่แบบ everyday